นะอุณาโลม ในการเล่าเรียนวิชาลงนะนั้น ท่านให้เรียนตามคัมภีร์ปัทมัง ก็ถือว่าเป็นคัมภีร์แรกในการเรียนเวทมนต์คาถา ก็เรียกกันง่ายๆว่าเรียนชั้นประถม มีตำนานกล่าวไว้ดังนี้ว่า เมื่อครั้งปฐมกัป พื้นที่เนี่ยยังว่างเปล่า ไม่มีอะไรเลย ท้าวสหบดีพรหมท่านได้เล็งญาณลงมาส่องดูพื้นโลก ในตอนนั้นน้ำก็กำลังงวดขึ้นมาทุกที จนจะกลายเป็นแผ่นดินอยู่แล้ว ก็ทอดพระเนตรเห็นดอกบัวโผล่มาจากผิวน้ำห้าดอก แต่ละดอกมีอักขระกำกับอยู่ดอกละอักขระคือ นะโมพุทธายะ แลเห็นเป็นรูปณปฐมกัป บางตำราก็เรียกว่า ณพินทุ ปรากฏในพื้นละลอกน้ำ ประดุจเป็นรากเหง้าของดอกบัวทั้งห้านั้น ท้าวท่านจึงได้กระทำวันทนาการ แล้วตรัสพยากรณ์ไว้ว่า กัปนี้จะชื่อว่าภัทรกัป จะมีพระพุทธเจ้ามาตรัสห้าพระองค์ แล้วจึงได้ทรงเอาหญ้าคาทิ้งลงมา บันดาลให้เกิดแผ่นดินขึ้น เริ่มมีมนุษย์ สัตว์ พืชพันธุ์ทั้งหลาย นับแต่ครั้งนั้นมา ฉะนั้นก่อนที่จะเรียนคัมภีร์ปัทมัง หรือจะลงนะอักขระวิเศษใดๆ ก็สุดแล้วแต่จำเป็นจะต้องกล่าวคำนอบน้อม แล้วก็ระลึกถึงท้าวสหบดีพรหมผู้เป็นปฐมเหตุเสียก่อน